อากาศดีแล้วค่ะ วันนี้เรามาคนเดียว เอลีกะปอยไม่ได้มานะคะวันนี้ ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะ วันนี้อากาศก็ดี ดูแดดตะวันตกไปละ อันนี้ก็เดิน ดูลม ไม่ได้เดินสิ <laughs> ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะ ทานเสร็จแล้วก็ดูวิว นั่นน่ะรถไฟมา รถไฟมาทั้งมาทั้งไปค่ะ คิดถึง คิดถึงเมืองไทย คิดถึงจังเลย จะทำอะไร มาเดินเล่น ออกมาออกกำลังกายที่แม่น้ำ จุ๊บจุ๊บ มาอีกแล้ว